ผู้มีศีลธรรมนั้นขออภัยยังโทษโปรดอภัยผู้ขาผู้ลำลองท้องก่อนเพิ่นว่าสังขารขอนฮ้อนลงไว้ตำทำพระองค์กล่าวถอนสอนไว้ให้หมู่เฮาเพิ่นว่ามีทางเขาอย่าหลงลืมทางเกิดเป็นกำเนิดเบื้องต้นคนนั้นอย่าหลงองค์พระพุทธเจ้าเทศเราสังขารมันบ่เป็นของเฮากระดูกเอ็นหนังเนื้อบ่มีหยังเหลือได้หัวขาวแขวลอนหลังกอมถือไม้เท่าอาศัยจังถอยแห้งหนังเหี่ยวแห้งเนื้อย่อนหัวคอนตัดเป็นตอนสังขารเกิดนานตายซาตาบ่สอใสแจ้งทั้งหูกะนักหนวกให้พวกสาวพี่น้องเตรียมตั้งแต่งทานเฮือนและบ้านถูกส่วนหน้าสวนเงินหรือคำส่วนนายหาใดให้เฝ้ากินท่านสางหาทางสิได้พึ่งให้พากันคิดเบิ่งทำพระองค์กล่าวถอนสอนใบบ่กายเพิ่นจังหมายความไว้ทำพระองค์อันเลิศขันมีเกิดก็มีตายขันมีนายก็มีแหลงมีแข็งต้องมีอ่อนมีบ่อนห้อนบ่อนปั๊มประจำไว้สู่คนเริ่มแรกต้นพวกหมูสัตว์สาหมูหมาแมวไก่กาคาหน้าหุงยุ่งหรือหีนมาแรงบินตอมดอกบ่มีแนวลอดพ้นตายเกี่ยงบ่สู่อันโลกแต่งตั้งให้มีเสื่อมมีสูญเปรียบคือบาปกับบุญคุณมากับโทษพากันทำประโยชน์ซ้ำบ่ท่านตายให้ถึงจุดที่หมายนิพพานลำลวงอย่ามีทางปิ่นห่วงวัฏฏะสงสารให้บอกลูกสอนหลานจิตใจผ่องแผ้วให้มันคือหน่วยแก้วของนรชนคนเด้ยคนให้ห้ำฮ้อนตอนต้นเพราะว่าสังขารขนของคนมันบ่เที่ยงมีแต่เงียงแต่คอยคอยไข่ป่วยเป็นโพ้ยพยาธิบ่เว้นน้ำจองจำมัดจัดเป็นกองสังขารกระดูกเอ็นหนังเนื้อบ่มีหยังเหลือได้หัวขาวแขวลอนเอ็นกะอ่อนแอแลยามเฒ่าแก่การคิดต่อหลานลูกเต้าเขาก็อยู่เฮือนเขาข้าวชาลามาถึงเหือแห้งบ่แข็งใดทำให้จนใจแล้วบ่มีแนวคิดต่อคิดต่อแม่กับพ่อกะเฒ่าแก่ชราคิดต่อเอากับอากะอยู่ไกลกันซ้ำคิดต่อเขากับน้ำของอยู่ในนาน้อยผัดน้ำท่วมสาบางที่กะผัดแรงขั้นสิคิดต่อแบ่งของอยู่ในถุงบางที่ขึ้นที่ลงหายไปบับแวบมีแต่แนวสิเจ็บบังคับจับมือควรให้พากันถือศีลธรรมให้มันอายุคนมันสั่นบ่ยืนยงคงที่ฝูงหมูพี่และน้องฟังแล้ว ให้หำฮอนให้หำฮอนน้อ